สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆของชาวราศีกุมภ์ ประจำเดือนมีนาคม 2564 นะคะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ของคำพยากรณ์ของชาวราศีกุมภ์ในเดือนมีนาคมจะเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันค่ะ เดือนแห่งฟ้าเปิดทาง การงานลงหลักปักฐาน การเงินรีบกอบรีบโกย เดินทางให้โชคให้ลาภวาสนาความสำเร็จ มาเริ่มกันที่การงานกันเลยนะคะ ชาวกุมภ์คะเดือนนี้ต้องรู้จักผ่อนคลายอารมณ์ของตัวเองลงให้มากๆเลยนะคะ อย่าไปซีเรียส อย่าไปจริงจัง อย่าไปยึดติดอะไรกับชีวิตให้มากมายค่ะ เรื่องบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องรอเวลารอจังหวะที่เหมาะสมค่ะ เวลาที่มันควรจะเป็นก็ต้องรู้จักอดทนเอาไว้นะคะ จะให้ทุกอย่างได้ดั่งใจก็ยากอยู่นะคะ หรือชาวกุมภ์บางท่านบางคนอาจจะรออะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ค่ะ รอคำตอบอะไรอยู่ การรอทรมานมากนะคะสำหรับชาวกุมภ์ จะให้อยู่นิ่งๆ อึดอัดตายเลยค่ะ อย่าพยายามเก็บตัวอยู่คนเดียวนะคะ จะเป็นบ้าเป็นบอคิดมากเอาได้ค่ะ พลังงานจะลดน้อยลงค่ะ ให้ออกไปสู่สังคม เพื่อนฝูง หาคนคุยด้วยนะคะ ออกเดินทางค่ะ ใกล้ไกลไม่สำคัญค่ะ ขอแค่มีคนคุยด้วยนะคะ ก็เป็นพอแล้วค่ะ ออกสู่โลกกว้างเดินทางได้แล้วนะคะ อย่าได้อยู่นิ่งๆกับที่นะคะ นี่คือเคล็ดลับการเพิ่มพลังของชาวกุมภ์เองนะคะ ลองไปสังเกตดูค่ะ หากคุณไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็มักจะได้ดีนะคะ แต่ถ้าอยู่กับที่มักจะมีเรื่องจุกจิกใจอยู่เรื่อยๆค่ะ บ้างก็มีเรื่องกับคนในบ้าน กับแฟนกับคู่ครองคนรักค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายก็ด้วยนะคะ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายของคนในบ้านในเรือนนั่นแหละค่ะ หรือการลงทุนเงินตอบแทนผลตอบรับอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็มักมีประเด็นเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆค่ะ ชาวกุมภ์มีอารมณ์ออกเบื่อๆเซ็งๆหน่ายๆอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเดือนนี้คุณจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยมากก็ตามนะคะ เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจจุกจิกใจไปหมดค่ะ กุ้มใจอยู่ ที่ต้องได้คอยแบกรับและแก้ไขปัญหาอยู่คนเดียว คอยจัดการเรื่องราวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่คนเดียว จนชาวกุมภ์หลายๆคนหลายๆท่านมีความตั้งใจจะจบกับปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นปัญหาอึดอัดใจมานานนะคะ ไม่อยากจะเดินไปต่อค่ะ ปัญหาส่วนตัวภาระต่างๆที่หนักหนาพอสมควรอยู่นะคะ ไหนจะต้องมาแบกรับปัญหาใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอีกค่ะ เรียกได้ว่าอ่วมอรไทยเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมาชาวกุมภ์หลายท่านจะรู้สึกเหนื่อยอดทนมามากพอแล้วนะคะ พอเดือนมีนาคมก็ไม่อยากจะทนต่อไปกับปัญหาที่คอยแบกรับแก้ไขต่อไปแบบนี้อีกแล้วค่ะ การนำพาตัวเองก้าวออกจากโลกใบเก่า โลกใบเดิม ใบแคบๆที่เคยอยู่นั่นแหละค่ะ ไปสู่สังคมใหม่ๆ ไปหาเพื่อนใหม่ๆ ปรึกษาพูดคุยกับเพื่อน กับญาติมิตรสหาย คนในบ้าน จะได้รับคำแนะนำ การช่วยเหลือได้เป็นอย่างดีสำหรับคนเหล่านั้นด้วยนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ เขาจะให้คำปรึกษาคำแนะนำ ให้ความช่วยเหลือเท่าที่เขาทำได้ค่ะ และก็ได้เป็นอย่างดีนะคะ คุณจะได้รับความรู้สึกสิ่งแปลกๆใหม่ๆ มุมมองด้านอีกด้านหนึ่งที่คุณไม่เคยเจอค่ะ ที่คาดไม่ถึงเลยนะคะ จะทำให้คุณเกิดไอเดียความคิดอะไรใหม่ๆ ทำให้ไฟในตัวคุณติดค่ะ และลุกโชติช่วงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ การเดินทางจะนำมาให้เกิดโชคลาภวาสนาสังคมใหม่ๆ สังคมทางไกลจะนำมาซึ่งโอกาสทางการงานการเงินอะไรใหม่ๆ เดือนนี้ผู้หญิงให้โชคความสำเร็จนะคะ ส่วนผู้ชายให้โชคลาภค่ะ การผลักดันการทำงานเป็นอย่างดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องจุกจิกใจกันอยู่ในนั้นอยู่ ก็มีบ้างเป็นบางครั้งบางช่วงนะคะ มาแยกย่อยออกไปอีกค่ะ 1-8 มีนาคม เป็นช่วงที่มีความอึดอัดใจ ค่อนข้างที่จะมากอยู่นะคะ กับบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองรายได้ผลประโยชน์เนี่ยแหละค่ะ เหมือนคุณรออะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของสัญญา ข้อตกลงหรือเอกสาร โดยเฉพาะเรื่องของเงินเงินทองทอง รายได้ผลประโยชน์นี่แหละค่ะ เอกสารลงนามที่มีข้อผูกมัดผูกพัน ส่งผลโดยตรงต่อคุณด้วยนะคะ ใส่ใจรายละเอียดให้มากๆค่ะ และระมัดระวังให้ดีๆนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงประเด็นดราม่าทุกกรณี กับผู้หลักผู้ใหญ่กับคู่ครอง จะมีเหตุการณ์มากระตุ้นอยู่นะคะ เกิดความรู้สึกหงุดหงิดเอาได้ง่ายๆค่ะ เดือดปุดๆเลยนะคะ เร็วกว่าปกติค่ะ เร่งเร้าอารมณ์เป็นช่วงที่มีความอดทนอดกลั้นต่ำมากค่ะ ระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆนะคะ วันที่ 9 วันที่ 10 มีนาคม 2 วันนี้นะคะ จะเป็นวันที่คุณมีความเด็ดขาดมากกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ค่ะ จะมีการตัดสินใจขั้นเด็ดขาดอะไรบางสิ่งบางประการอยู่ จะมีความชัดเจนกับบางสิ่งบางประการเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้ด้วยนะคะ วันที่ 11 ถึง 15 มีนาคม จะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของชาวกุมค่ะ หลายคนอาจจะได้โยกย้ายการเดินทางเกิดขึ้นในช่วงนี้ เป็นช่วงที่เดินทางประสานงานอะไรบ่อยๆมากๆค่ะ ชาวกุมคะ บางท่านได้เริ่มต้นทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคู่ครองด้วยค่ะ เป็นเรื่องการใช้จ่ายเงิน ได้ใช้จ่ายเงินไปกับการต่อเติม ซ่อมแซมบ้านเรือน รถราเป็นต้นด้วยนะคะ หลายคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงาน ย้ายงานใหม่ด้วยนะคะ เป็นช่วงที่ได้เริ่มงานใหม่ หรือมีงานอะไรใหม่ๆเข้ามาค่ะ ส่วนผู้ที่ทำงานประจำอยู่แล้ว งานก็อาจจะเข้ามาเยอะมากกว่าปกติค่ะ หรือว่าจะได้รับมอบหมายงานเพิ่มขึ้น เพิ่มเติมมาจากหัวหน้าเจ้านายก็เป็นไปได้นะคะ หลายคนหลายท่านก็ได้เริ่มต้นทำอาชีพที่2ที่3เพิ่มเติมเข้ามาค่ะ ดูวุ่นวุ่นวายๆเหนื่อยๆอยู่นะคะ ก็ขอให้สู้กันนะคะ กัดฟันสู้กันสักหน่อยนะคะ เงินทั้งนั้นเลยค่ะ ไปปลายเดือน มองแล้วเห็นเงินไหลเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะ งานทางไกล งานต่างประเทศหรือคนทางไกล งานออนไลน์โซเชียล พวกนี้ล่ะค่ะ เอามาทำร่วมกับงานที่เราทำอยู่นะคะ ค่อนข้างจะมีผลดีต่อชาวกุมมากเลยนะคะ และได้ทำงานกับต่างเพศด้วยนะคะ เขาจะเข้ามาช่วยสนับสนุนร่วมกันทำงานกับชาวกุมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ 16-31 มีนาคม ผ่านมาช่วงปักหลังแล้วนะคะ การงานถือว่าดีมากๆค่ะ เยอะก็ต้องยอมสู้กันหน่อยนะคะ ชาวกุมค่ะ แต่รอบนี้งานเด่นมากๆค่ะ ไม่เหมือนกับที่ผ่านมาแล้วนะคะ คนรอบข้างรอบตัวจะให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ต่างเพศต่างให้โชคให้ลาภให้การช่วยเหลือนะคะ รวมไปถึงคู่ครองคนรักด้วยค่ะ การงานดูมั่นคงขึ้น ทั้งการลงหลักปักฐาน ทั้งรายได้ผลประโยชน์ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่เคยส่งเสริมจะกลับมาสนับสนุนคุณแล้วนะคะ หลายคนในช่วงนี้จะงานล้นมือค่ะ คุณทำทันก็จะได้เยอะค่ะ มีงานพิเศษเพิ่มเข้ามามากมายกว่าปกติในช่วงนี้ด้วยนะคะ โอกาสแบบนี้ไม่มีบ่อยๆนะคะ รีบกอบรีบโกยให้ได้เยอะที่สุดค่ะ เอาให้ทันนะคะทุกๆคน แต่อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ในที่ทำงานอารมณ์ช่วงนี้ค่อนข้างจะเหวี่ยงๆอยู่นะคะ ระมัดระวังประเด็นความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หัวหน้าเจ้านาย และคนใกล้ๆตัวด้วยนะคะ โดยเฉพาะวันที่ 24 25 26 มีนาคม เอาไประมัดระวังกันให้ดีค่ะ มาต่อกันที่การเงินกันเลยค่ะ เรื่องของการเงินเดือนมีนาคมยังตกที่นั่งลำบากอยู่นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของรายจ่ายก็ขอให้จัดการวางแผนให้ดีๆกันหน่อยนะคะ เพราะพวกรายรับรายจ่ายยังควบคุมได้ยากอยู่ค่ะ ในช่วงจังหวะนี้นะคะ พูดถึงรายจ่ายนั้นมีการเรียงคิวต่อแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างสวยงามอยู่ค่ะ แต่กับรายรับนี่ล่ะค่ะ ที่วางแผนยากเหลือเกินค่ะ และลำบากมากๆด้วย บางท่านทำงานให้หนักขึ้นเพื่อจะได้รับรายรับรายได้เงินที่เยอะขึ้น แต่ยังได้เท่าเดิมอยู่นะคะ การลงทุนอะไรก็หวังผลกำไรมากยังไม่ค่อยจะได้หรอกค่ะ บางท่านโชคร้ายโดนเบี้ยวโดนโกงค่าแรงผลประโยชน์ซะด้วยซ้ำด้วยนะคะ เอาเถอะค่ะ พอถึงวันที่ 14 มีนาคมเป็นต้นไปแล้ว สถานการณ์จะดีขึ้นค่ะ จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย มาแบ่งเบาภาระช่วยคุณแล้วนะคะ การเงินก็ขยับตัวดีขึ้นมากๆค่ะ จะดีที่สุดก็วันที่ 29 มีนาคมเป็นต้นไปค่ะ ซึ่งเป็นช่วงสิ้นเดือนแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่าช่วงเดือนมีนาคมเป็นช่วงการลงมือทำนะคะ ส่วนเดือนเมษายนที่กำลังจะมาถึง เป็นเดือนแห่งการผลิดอกออกผลของการทำงานนะคะ เงินเพียบเลยค่ะ ช่วงรอยต่อมีนาถึงเมษา คุณจะรวยเฮงๆมากค่ะ เตรียมตัวเป็นเศรษฐีได้เลยนะคะ ดวงดีแบบยาวๆไปเลยค่ะ ดูๆไปแล้วทำดีๆ รวยเป็นเศรษฐีได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ความรักกันค่ะ คนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ มาพูดถึงเรื่องของความรัก ชาวกุมคะเสน่ห์แรงค่ะ สังคมเพื่อนฝูงเยอะเหลือเกินค่ะ ติดเพื่อนติดสังคมมากอยู่นะคะ ต่างเพศเข้ามามากมายค่ะ คนโสดจะไม่ได้โสดแล้วนะคะ เดือนนี้ล่ะค่ะ จะมีเด็กน้อยๆเข้ามาหาค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว คู่จะให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษค่ะ บางทีมากซะจนเหมือนกับจับผิดจู้จี้จุกจิกกันเลยทีเดียวนะคะ คู่ครองคนรักจะให้โชคให้ลาภให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีนั่นเลยค่ะ ดูเหมือนมีการควบคุม เจ้ากฎเจ้าเกณฑ์อยู่บ้างนะคะ ควรหลีกเลี่ยงประเด็นดราม่ากันด้วยนะคะ ส่วนชาวกุมท่านไหนที่อยู่ห่างไกลกันกับคู่ครอง ด้วยภาระหน้าที่ทางการงานเป็นหลักค่ะ ก็ขอให้ระมัดระวังใจตัวเองให้ดีๆนะคะ จะมีคนเข้ามาแบบหิวกระหายหิวโซมาเลยค่ะ ให้ระมัดระวังคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ ค่อนข้างจะมีความแตกต่างจากคุณมากๆค่ะ เช่น ต่างชาติพูดเก่งมากๆ นั่นล่ะค่ะ ระวังให้ดีด้วยนะคะ มีเกณฑ์ประมาณว่าปิดบังซ่อนเร้นกันอยู่ ไม่พูดความจริงกันอยู่ค่ะ เช่น ไม่โสดก็บอกว่าโสดประมาณนี้นะคะ ยิ่งคุณมีคู่อยู่แล้ว ความวุ่นวายจะบังเกิดขึ้นค่ะ คู่คุณจะจัดการเช็ดถูกวาดล้าง เช็คบิลเรียบเลยนะคะ คุณจะหาความสุขไม่ได้เลยค่ะ ขอบอกเลยนะคะ โหดจริงๆค่ะ แม่คุณพ่อคุณเอ้ย มาต่อกันที่สุขภาพกันค่ะ เรื่องสุขภาพเดือนนี้นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่ค่ะ อึดและก็ทนด้วย แต่จะป่วยทางสุขภาพจิตมากเสียกว่าค่ะ ก็ขอบอกไว้เลยค่ะ ตั้งแต่ต้นๆคลิปแล้วนะคะ ต้องรู้จักดูแลสนใจอารมณ์ของตัวเองให้มากๆค่ะ ร้อนก็พยายามลดลงนะคะ สังเกตอารมณ์ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีๆค่ะ พักผ่อนทะเล ภูเขาต้นไม้ธรรมชาติวัดวา ปล่อยนกปล่อยปลา จะช่วยผ่อนคลายอารมณ์ของคุณลงได้บ้างนะคะ อย่าคิดมากค่ะ อย่าเครียด ความเครียดสะสมขึ้นมาจากจิตตก ผ่านไปร่างกายล้มป่วยได้เลยนะคะ สรุปประเด็นค่ะ ชาวกุมคะปักแรกของเดือนจะต้องทนอึดอัดกันสักนิดสักหน่อยนะคะ พอมาถึงปักหลังของเดือนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นนะคะ ประเด็นในเรื่องของความรัก หากไม่มีรับลมคมในอะไรมากมาย ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงค่ะ เพราะคู่ครองยังคงสนับสนุนคุณดีอยู่ค่ะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีอยู่นะคะ การงานก็ลงมือทำค่ะ อดทนค่ะ พอผ่านปักหลังของเดือนไปแล้วจะดีขึ้นนะคะ สู้ๆหน่อยนะคะ ชาวกุม สู้แล้วรวยเอาไหมล่ะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีกุมที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุข สมปรารถนาทุกประการนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ อย่าชะล่าใจกันนะคะ เวลาจะออกไปไหนก็ปิดแมสด้วย อยู่ห่างๆกันไว้ก็ดีนะคะ แล้วก็เวลารับประทานอาหารล้างไม้ล้างมือให้สะอาดด้วยค่ะ ก่อนรับประทานอาหาร เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ